สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายตุ๋ยอยู่ในสวนเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าเอาแสตมป์ออกมานำ สิมาโชว์แสตมป์เด้อจ้าเด้อ แสตมป์ที่ยายตุ๋ยสะสมเอาไว้หลายอย่างอยู่ แต่ว่ามื้อนี้สิมานำเสนอปะการังเนาะจ้าเนาะ มีแต่อันงามๆ อันนี้ยายตุ๋ยเฮ็ดไว้ตอนหลายปีที่แล้วที่ยายตุ๋ยมาใหม่ๆ แล้วมาเฮ็ดเป็นแข่งขันแสตมป์ยายตุ๋ยได้ที่สอง อันนี้เป็นลายมือยายตุ๋ยเองเลยจ้ะ งามบ่จ้ะแสตมป์ สวยๆทั้งนั้นเลย ดอกไม้ในท้องทะเล อันนี้เป็นแสตมป์สมองจ้ะ คือสมองบ่ ปะการังสมองเลยจ้ะ ปะการังสมอง อันนี้ของประเทศไทยเลยจ้ะ ดวงนี้ของประเทศไทย อันนี้ดวงนี้นี่แพง ดวงที่อยู่อันเดียวนี่แพงขนาด Mushroom Coals อันนี้ก็เป็นปะการังเห็ดจ้ะ คือเห็ดแท้บ่ คือเห็ดเลย อันนี้เป็นปะการังเขา Elkhorn Coast คือเขางัวเนาะค่ะ บ่แม่นเขางัว เขากวาง อันนี้เป็นปะการังลูกไม้จ้ะ Red Coast เป็นปะการังลูกไม้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นรูปที่เขาดำน้ำลงไปเบิ่งปะการังเนาะจ้ะเนาะ ปะการังที่สิโดนทำลายส่วนหนึ่งก็มาจากพวกที่ดำน้ำนี่แหละจ้ะ เพราะว่าเขาอาจสิไปจับไปถืกต้องไปแตะต้องปะการังเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เรียงให้เบิ่งทั่วๆไปปะการัง สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เรียงจาก ประเทศเนาะจ้ะเนาะเริ่มจาก ประเทศที่เริ่มด้วยตัวอักษรตัว A ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อารูบา อันนี้ของ โปรตุเกสมั้งนี่จ้ะสแตมป์ดวงนี้ยายตุ๋ยบ่ค่อยรู้รายละเอียดแต่ว่ายายตุ๋ยมักสะสมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ บาร์เบดอส อักษร B แล้วจ้ะอันนี้ บาร์เบดอส บาฮามาส อันนี้แพงเด้จ้ะ เซตนี้ยายตุ๋ยซื้อ11 พาว 50 11.50 พาวเนาะจ้ะเนาะ แพง ตัว B ยังไม่หมดอันนี้ก็ B อีก บาฮามาส อันนี้เริ่มจาก C แล้วจ้ะ Cook Island Mini Cheese อันนี้เป็นแผ่นจั่งซี้เขาเรียก miniature cheese เนาะจ้ะเนาะ สวยไหมคะ สวยไหม สมอง สแตมป์สมอง ปะการังสมองนะจ๊ะ สวยมาก อันนี้ sea fan จ้ะ sea fan คือ ปะการังพัดนะจ๊ะ สีสันสดสวย อักษร H ฮ่องกง สแตมป์ฮ่องกงนะจ๊ะ สวยไหม ดูใกล้ๆสวยมาก Miniature cheese แผ่นใหญ่ สแตมป์ที่เป็นติดติดกันแผ่นใหญ่ๆสิเขาเรียก miniature cheese อันนี้ยายตุ๋ยก็เรียนจากพ่อใหญ่เลยจ้ะ สวยมาก คุกไอแลนด์ คุกไอแลนด์นี่มีแสตมป์หลาย จาไมกา จาไมกานี่บ่ค่อยหลาย K ไม่มี M มอเตอร์เลส แสตมป์หลาย มอเตอร์เลส สวยงาม มาเลเซีย มอเตอร์เลส เนวิส เนวิสนี่เยอะแยะ แสตมป์ อันนี้แสตมป์ฟิลิปปินส์ มินิชูชีส ปาปัวนิวกินี สิงคโปร์ เบรนโคส สีสันสดสวยมาก ดูสิ ทูวาลู USA S นี่ W เยอะแยะเลยจ้ะ แสตมป์ชุดนี้ อันนี้เป็นแสตมป์ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับไปปะการัง แต่เป็นแสตมป์มอนาโค อันนี้ของพ่อใหญ่เด้อจ้ะของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แกสะสมแสตมป์ชุดนี้ราคาแพงมาก พ่อใหญ่แกซื้อ 130 พาวเลยเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อ แพงมากแสตมป์ชุดนี้ อันนี้เป็นพวกปลานะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นแสตมป์ลาวจ้ะ แสตมป์ลาว ไปสมิลาวว่าซั่นว่า แสตมป์ลาว อันนี้ก็เป็นชีสแผ่นใหญ่นะจ๊ะเนาะ เป็นแผ่นใหญ่เลย แสตมป์แผ่นใหญ่เลย มีหลายอยู่จ้ะ เป็นยายตุ๋ยสะสมเอาไว้เยอะแยะเลย เดี๋ยวมื้อลุนสิพามาเบิ่งแสตมป์กุหลาบเด้อจ้ะเด้อ ยายตุ๋ยสะสมแสตมป์กุหลาบงามงามดอกกุหลาบมีแต่งามๆอันนี้ที่เขาเฮ็ดไว้เป็นเซตเป็นเซตนะจ๊ะเนาะ เวลาเขาขาย พวกที่เขาขายเนี่ยเขาก็สิเรียงไว้ อันนี้ไปซื้อนำไอ้ดีลเลอร์บางคนเขาเขียนไว้ว่า ชวีโคสคอลเลกชันว่าซั่นเพิ่นว่า แสตมป์ไปซื้อนำเพิ่นเพิ่นเลยเฮ็ดให้เขียนให้ เห็นบ่จ้ะเพิ่นเฮ็ดไว้เรียงไว้ดีดีเด้นี่แสตมป์งามบ่จ้ะสวยงาม สวยงาม สวยงาม อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวเปิดมาหน้าแรก นี่เลยจ้ะ คือคอลเลกชันของยายตุ๋ย Underwater Scenery The Wonderful World of Coles ที่ยายตุ๋ยสะสมเนาะยายตาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ยายตุ๋ยก็แค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวมื้อลุนสิเอาแสตมป์ที่ยายตุ๋ยสะสมหลายๆแบบมาให้เบิ่ง ฝากติดตามช่องของยายตุ๋ยนี่ได้จ้ะเด้อ ช่องคนขอนแก่นในเคมบริดจ์เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ชวีดาวนำอีกช่องหนึ่งจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า